สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ โอ้โห เรื่องมากันเป็นรูปหัวใจเลย อันนี้เป็นสติกเป็นของนะคะ วันวันนี้นะคะก็มาพบกับพี่บีว
วี
ี เย้ วันนี้พี่วีจะมาทำอะไรคะทำไมโต๊ะมันดำๆอย่างนี้คะ วันนี้พี่วีนะคะจะมาทำเกมชนิดหนึ่งนะคะ เกมที่น้องๆเนี่ย ชอบน่าจะชอบเล่นกันมากๆเลยนะคะ เพราะเกมนี้เนี่ย เหมือนดอกไม้ โอ้โห เป็นเสียงต่างๆเลย เหมือนดอกไม้มาก สวยกว่าเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวเจ้าตัวนี้ค่ะ <laughs> อ่าเลยเราจะใช้ เราจะใช้ส่วนอะไรเป็นส่วนอุปกรณ์นะคะ เป็นอะไรบ้าง เราก็จะใช้ อ่า เรา เราก็จะใช้ ที่น้องๆทุกบ้านนะคะ ก็น่าจะมีเลย แต่มันก็จะเปลืองนิดหน่อยนะคะ ใช้แค่แผ่นเดียวค่ะ ตื้อตื้อตื้อ จะไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งไซส์ใหญ่ มีทั้งไซส์เล็ก แต่วันนี้พี่วิจะใช้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ อันดับที่สองนะคะ สีนี้ค่ะ อันนี้มีในประเทศจีนนะคะ มันเป็นสีอะไรคะพี่พี่พี่ เดี๋ยวไปอธิบายให้อีกทีนะคะ อ่ะ เริ่มแรก เราใช้แค่สองส่วนนี้เลย แค่สองส่วนก็สร้างดอกไม้สวยงามได้แล้ว ใช้หลายๆสีก็ได้นะคะ แต่พี่พี่ใช้เป็นสีฟ้าสีเดียวก็ได้ ก็คือเรา พับครึ่งแบบนี้ ลองพับครึ่ง แล้วก็ลูดนะคะ ไม่ต้องรูดมากนะคะ รูดแค่นี้พอ ต่อไป เราจะปากกาที่เป็นแบบนี้ ปากกาแบบไหนอะคะพี่วีบ้านหนูไม่เห็นมีเลย บ้านหนูไม่เห็นมีเลย เออสั่น แบบนี้ค่ะ ก็คือ น้องบ้านน้องๆก็อาจจะไม่มีนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ถ้ามันโดนกับพลาสติกห่อแบบนี้นะคะ ดูกับพลาสติกห่อแบบนี้ มันจะเป็นน้ำๆ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ถูให้ทั่วเท่าไหร่ได้เลยค่ะ ถูให้มันทั่วยิ่งทั่วยิ่งสวยนะคะ ดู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  เจ้าสีอื่นได้ไหมคะพี่วี่ เอาสีอื่นก็ได้นะคะ สีอื่นมาผสมกันก็สวยเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวพี่วิจะลองสีที่ผสมกันให้ แต่พี่วิวีแนะนำว่าอย่าผสมนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ นี่ดำแบบนี้เลย ถูๆนะคะ ถูกัน เดี๋ยวต้องใช้เวลาถูกันนานนิดหน่อยนะคะ อุ้ยกระเด็นมาเลย ไม่ต้อง จะถูยิ่งเยอะยิ่ง แต่ถูเร็วๆนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะแห้ง แต่ก็แห้งยากนะคะ ทับค่ะ ถูตึมกดมันค่ะ เฮ้ย สวยมากเลย แต่ของพี่วีนะคะ จะไม่เหมือนดอกไม้ เพราะพี่วีใช้มือเดียว เนี่ยสวยมากเลยค่ะ ใช่ไหมล่ะคะ ออกมา ออกมาค่ะ ปกติเลย ออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราสามารถถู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 แบบไหนได้นะคะ ถูให้มันเป็นดอกไม้ฟุบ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 กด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 แบบไหนก็ได้นะคะ นี่พี่วีลองถูเป็นดอกไม้บ้าง อุ้ย ทับ ชิม ว้าว สวยมาก กดเล่นได้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวพี่วีลองทำให้ดู ตึ๊บ ตึกตึกตึก ชน สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ ไว้วันหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บาย